สวัสดีครับพี่น้องผมซายหล่าลูกอิสานมาแล้วครับ มื้อนี้นะครับมาจอบยิงปลาครับอยู่เทิงห้างครับพี่น้อง คือ ไม้ นี่เป็นแต่ปลาหลายครับ แต่มานั่งอยู่ได้คราวหนึงแล้วครับ เห็นแต่ปลาค่อน้อยก็เลยบ่ยิงครับผม บรรยากาศดีครับอยู่เทิงห้างครับนี่ มากับครูไก่ครับลำเก่านั่นแหละครับ เดือนนี้ล้อเบิงลำไม้ครับผม ตอนนี้ก็มาได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เห็นปลาอยู่2 ตัว 3 ตัว มันไก่พดยิงบ่ยิงบ่เลยบ่ยิงนะครับ แม่บ้านให้เวลาชั่วโมงครึ่งครับ <laughs> เหลืออีกครึ่งชั่วโมง สิไปธุระแล้วครับพี่น้อง ใจมันรักเฮ็ดจั่งใดได้ครับ ใจมันรักชั่วโมงครึ่งก็มา อาจเสียงอาจจะบ่ชัดด้วยครับบ่ได้ใส่ สมอลทอล์กครับ เสียงอาจสิบ่ดังดีปานใด นะครับ มื้อนี้มีเวลาหน่อยครับพี่น้องอาจสิบ่มีแต้มให้เบิ่งครับมื้อนี้ อาจสิบ่มีแต้ม แต่ว่าเสียงปลาบ่อนหลายคัก แต่ว่าบ่ออกมาให้เห็นครับมันสวบปลาน้อยอยู่ เดี๋ยว รอเบิ่งจะครึ่งชั่วโมงพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ปลาหลายครับนี่ เป็นหม่องท่อน้ำลงน้ำไหลครับ ยาม น้ำมากมานี่โอ้โถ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 ปลานี่ นี่ครับ กับของนี่ครับ สุดยอด นะครับปลาบอนอยู่ในคอไม้ ยิงบัดใด หำเปียกบัดนั้นครับได้ลงเอาครับ เพราะมันเป็นงาไม้ครับอยู่นี่นี่ งาไม้ เหือไม้ผมนี่แหละเป็นคนตัดลง <laughs> ตัดลงแล้วยิงปลายาก ตัดต้นมันไปเผาถ่านแล้ว นะครับหลายปีแล้วครับนี่ตรงนี้ ปลากระหลาย นะครับพูนยาวไปพุ่นห้วยน้ำคงครับ ไปเรื่อยปลาหลายครับ เอา พ้อกันอยู่หมายอีกหมายหนึ่งพี่น้อง เอาละครับพี่น้องแต้มแรกครับ ปลานิลครับโอ้ยิง คือก้านคอพี่น้อง หัวเกือบขาด ยิงจังไดมาโหดแท้ นี่ครับร่องรอย ลูกงอเลยพี่น้องเลย งอลงงงเลยถือไม้ครับ โอ้ย ไปดัดคืนนะ บิดเลี้ยวเอวเลยพี่น้อง ตาย เอา มื้อนี้คือสิเบิดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอตัวเข้าบ้านกัน เดี๋ยวไปธุระไหม ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้นี่ครับแต้ม ยิงมาเมื่อกี้นี่ครับ ก็เบิดเวลาแล้วครับแม่บ้านให้เวลาชั่วโมงครึ่งครับสิได้เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า นะครับสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยว ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แตนแลนแตนแลนแตนแลนแตน ไปพี่น้องผมเมียบ้านครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับพี่น้องครับ ครับซายหล่าลูกอีสานครับ มื้อนี้เมียบ้านแล้วครับสวัสดีครับ